สวัสดีทุกท่านและนี่คือเสียงบันทึกจากพานหม่อง หวังว่าทุกคนจะสบายดีในขณะที่โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วอ้อแล้วผมได้ยินเรื่องโฆษณาชวนฝันที่บอกว่าจะมีน้ำและอาหารให้หากคุณไปยังที่แห่งหนึ่งซึ่งแม่งโคตรข่าวลวงเลยผมรู้จักชายหนึ่งหญิงสองอยู่คนหนึ่งชื่อลาล่าแอนลูลูเขาก้าวเท้าเข้าไปในเขตของพวกนั้นเพียงแค่ก้าวเดียวเขาโดนเข็มหมอนทองปักทะลุตัวคนละสามสิบกว่านัดแม่งทำให้ผมไม่อยากไปเจอใครอีกสักพักใหญ่ๆเลยรู้นะว่าโลกนี้ก่อนกลายเป็นอย่างนี้มันก็มีแต่พวกวิตฐานมากพออยู่แล้วยิ่งโลกกลายเป็นอย่างนี้แม่งยิ่งมีพวกวิตฐานเต็มไปซะทุกที่เอาล่ะไว้ผมค่อยมาคุยต่อตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องสุนัขหลุด ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด เก้าโมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวาร์ปอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อ คนใช่ไหมน่ะ ตาดีชิบหาย มีอะไรให้เสีย เล่นมันเลยดิวะ มา มาวัดกันไอ้หนู โดน แต่แม่งยังวิ่งปลออยู่เลยวะ มาดิ หุย หุยเฮียคนเหล็กที่แปดร้อย ไอ้เหี้ยผีนี่มึงไปดิมันยุ่งกับกูอีกเออไป ไปตบไอ้นู่นนู่นอย่ามายุ่งกับกู อ่ะเต็มตัวแม่งไม่เห็นล้มเลย ไอ้เชี่ยอานุภาพปืนกูโคตร แรง
It's you, you, it's you.
I don't know.
โอ้ย
Oh yeah, it's you.
Some other guy.
ล้มไปซะอีหี้ สองตัวว่ะไม่ใช่หนึ่ง เราไม่เหลือลูกกระสุนละ ยิงอะไรอ่ะอีชิสะดุ้งเลย ไม่รู้อ่ะไปก่อนละ ผีแม่งหุ่ม โอ้ ไปตามเสียงปืนคนอื่นสิครับพ่อจะมาตามผมทำปู่อะไรแหละเฮ้ย เข้ามาเข้ามาเข้ามาไม่มีเวลาเล่นไอ้หนู มันก็น่าจะยังอยู่แถวบ้านแน่ๆแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ็นกระตุกเอ็นกระตุกอยู่ๆกระดูกทับเส้น หลังแอนไปที มา เดี๋ยวมึงได้รู้จักแจ็คแห่ง The Shining แต่เป็นแจ็คเวอร์ชั่นเปิดประตูเข้าด้วยมือไม่ใช่ขวานจำ หลังบ้านปะน่ะกูเห็นอะไรแบบ โอ้พี่หลังพี่หลังขอโทษครับพี่ โทษทีครับตะกี้เข้าผิดหลัง ผมเห็นแม่งละแม่งวิ่งอยู่หลังบ้านอะเดี๋ยวค้นศพไอ้ตัวนี้ก่อนโอ้โห ไอ้นี่มันพ่อค้าอาวุธนี่หว่าสวัสดีครับแหมเอาอาวุธที่ลูกค้าสั่งมายิงใส่ผมอย่างนี้ผิดจรรยาบรรณการเป็นนักค้าเอ้ยนักค้าอาวุธนะครับแหมโอ้โหเนื้อไก่ นักโปรตีนเล่นกล้าม พอกล้ามฟู ไม่เห็นกล้ามกันกระสุนเลยเว้ย หยุดแกถูกจับถูกปรับถูกยึดสูตรแล้ว ยกมือขึ้นโอ้แต่แกคงยกไม่ได้เพราะแกคงไม่มีแรงเหลือ ใน DayZ episode ที่แล้วนี่คุณจะเห็นได้ว่าตอนท้ายผมไม่ได้ตายนะฮะแต่หลังจากที่ผมไขล็อกบ้านที่ผมต้องการเสร็จปุ๊บผมก็ได้รีตัวละครและกลับมาเกิดใหม่เพื่อที่จะได้ฟาร์มหาของเอาไปสร้างกล่องเพิ่มแล้วก็หาพวกอาวุธกระสุนไปด้วยในตัวและพอผมกลับถึงคลังแสงของผมเรียบร้อยผมก็ได้ทำการเอาชุดเต็มออกมาเล่นเพราะถ้าเก็บไว้เดี๋ยวมันจะหายไปฟรีซะเปล่าๆก็ไม่มีอะไรมากฮะ เอส วี กระบอกเดียวกับปืนง่ายๆอีกสัก สองสาม กระบอก เสียงธรรมชาติเกมนี้นี่ผมชอบนะแม่งให้อารมณ์เหมือนเดินป่าจริงๆอ่ะแม้ผมจะไม่เคยเดินป่าจริงๆเลยสักครั้งก็เถอะนะ แต่มันก็คงจะประมาณนี้แหละ มีเสียงน้ำตามลำธารนกร้องอาจจะมีหมาป่าไม่ก็กระทิงอาจจะอาจจะโดนเสือไล่กินแต่ก็คงจะ มีความสุขในแบบธรรมชาติ แต่ใน DayZ นี่มันเป็นความสุขแบบ เอ่อพึ่งพาอาศัยแล้วมั้งแบบว่า เสียงธรรมชาติมันก็ทำให้เราไม่ได้ยินเสียงคนสักเท่าไหร่อ่ะ และในอีกทางหนึ่งเนี่ยเสียงธรรมชาติเนี้ยมันก็ทำให้เราแบบว่าผ่อนคลายลงด้วยไม่เครียดมาก แบบว่าส่วนใหญ่เวลาที่ผมเล่นเกมแนวๆที่มันต้องแบบลุ้นหรืออะไรพวกนี้ผมจะชอบเปิดวิดีโอเปิด YouTube ฟังไปด้วย เป็นการช่วยลดความเครียด ผมไม่รู้ว่าคนส่วนใหญ่เป็นหรือเปล่านะแต่ว่าผมมันแบบถ้าไม่มีอะไรมาแบบฟังผ่อนคลายผมจะเครียดหนักมันทำให้ผมปวดหัว ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านใต้ปราสาทใหญ่ละก่อนทางข้ามไปพวกเขตค่ายทหารแถวทิซี่ ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรอะ แต่แถวนี้ก็ไว้ใจไม่ได้ด้วยครับ เฮ้ย แจ็คพอต เอาวิ่งหน้าตั้งไปเลยเว้ย อย่างกับตัวเด็กแต่แม่งมีปืนใหญ่กว่ากว่ากูอีกเนี่ย แค่น็อกเหรอมันใส่อะไรมาวะเหมือนใส่เกราะตำรวจเล็กนะ เฮ้ย ไอ้เชี่ย สามตัว ไอ้ต้นไม้น็อกอีกหนึ่ง ไอ้เชี่ยผมพกแม็กฟาร์มันอันเดียวไอ้เชี่ย โคตรงานหยาบเลยอะปืนกลกระบอกเดียวที่เรามีอยู่ก็ดันไม่มีลูกซะได้ เหลือแต่ เอส วี นี่แหละวะ อ่าไอเสียงที่มันยิงกันนี่ยิงมันมาสักพักแล้วน่าจะ raid บ้าน ไอแก๊งที่เราเพิ่งสู้ด้วยเนี่ยน่าจะไป counter raid แต่โดนผมสกัดไว้ก่อน เจ็บคู่ก็เลยรอเพื่อนหายไปไหนไม่ได้ ส่วนผมก็ไม่มีปืนชาร์จระยะใกล้ไม่เสี่ยงแล้วกัน เดี๋ยวจะวิ่งเช็ครอบป่านี่แหละ make sure make sure อยู่ใกล้แหล่งฟาร์มขนาดนี้ผมผมกลัวที่จะโดนเข้าหลังมากเลยอะ มันมีตี้แจมมาได้ตลอดเวลาเลยตรงเนี้ยแม่งทางผ่านซะด้วย และไอเราก็วิ่งเล่นซะเป็นสวนสาธารณะเลยอะ ไม่ work เท่าไหร่อะเนี่ย แต่จริงๆการอยู่กับที่มันก็ไม่ค่อยได้ช่วยนะยิ่งเอ่อพื้นผิวเรียบๆแบบเนี้ย มันมองมาไม่เห็นหญ้าเจอเรานอนเรานั่งอยู่มันเห็นหมดเลยอะเผลอๆการวิ่งซิกแซกไปซิกแซกมาอาจจะดีสักกว่าอีก แม้มันจะเห็นเราบางทีมันจะยิงพลาดก็มีอะ ว่าแต่แม่งไปอยู่ไหนแล้ววะ ผมเชื่อว่ามันยังอยู่ในหมู่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แค่เราไม่เห็นมันเฉยๆมันกำลังรอเราแบบเดินเข้าไปในระยะของมันอยู่อะ พวกไหนอีกแล้ววะเนี่ยไอ้พวกที่ raid บ้านเหรอ ไม่น่าใช่ตี้ที่เรายิงด้วยตอนแรกแน่ๆ น่าจะเป็นตี้ใหม่ฮะมาจากเอ่อปราสาทที่มัน raid กันเมื่อกี้แน่ๆเลย มันไม่ใช่ที่มันไม่ใช่ที่ที่มันจะผ่านมาโดยที่ไม่มีอะไรสำคัญนะ คือแม่งจะไม่เจอ อ่ากำลังทัก เจอกันแล้ว ย้ายจุดสิครับรออะไร โอ้ยเดือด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 โว้ย ยิงกันมันชิบหายเลย ต้องแบบนี้ดิวะ แต่มึงยิงกันตรงไหนเนี่ย ไอ้ผีเฮียชุดกูจะพังไอ้สัตว์ชุดกูแพง พี่ไม่ใส่หรอกหลุยส์วิตตองอ่ะพี่ใส่แบงกอกเซียก้าเว้ย ลึกลับจริงๆเลยพวกมึงเนี่ย เม็ดเดียวขอให้อยู่เถอะวะ โดนปะวะ ไม่เหมือนรู้สึกไม่โดนเลย เล็งตรงตรงตัวแล้วนะกระสุนแม่งไปช้าไอ้เซิร์ฟ ping เซิร์ฟกากเอ้ย โทษเซิร์ฟแล้วโทษเซิร์ฟแล้ว ตอนนี้มันปะทะกับตีแรกเสร็จแล้วแม่งน่าจะหาเราอยู่ตอนเนี้ย เราอาจจะเป็นเอ่อเสี้ยนหนามเพียงหนึ่งเดียวที่ยังเหลือรอดอยู่จากคมมีดอันแหลมคมของไอ้พวกตีเลดบ้าน ไม่สนุกเลยวะ ดูดิ มีแต่พื้นที่โล่งๆจุดแอบก็ไม่ค่อยจะมีไม่สนุกเลยวะ มันไม่มาโซนในเมืองอ่ะดิเราทำอะไรไม่ได้อ่ะ มุมที่จริงๆมันได้แต่เป็นมุมเปิดเยอะซะด้วยอ่ะ <coughs> ผมแฝงหลังที่เดิมที่ยิงไม่ได้แล้วอ่ะมันรู้แล้วว่ามันมีคนอยู่ตรงนั้นอ่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปมุมเดิมอาจจะเดสมอลเล่ก็ได้มันอาจจะล็อกไว้แล้ว ก็เลยเล่นเล่นได้แค่โซนหน้านี่แหละ ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนนะว่าจะ เป็นยังไงต่อ เฮ้ย ไอ้เหี้ยลูกซอง เอ้ยเดี๋ยวพวกมึงมีลูกซองด้วยเหรอทำไมมันดูเหมือนตัวเด็กเลยวะ แก๊งไหนเนี่ยมึงแก๊งไหนเนี่ยเฮ้ย แก๊งไหนไม่สนแล้วกูไม่อยู่ละ ตีซะว่าแม่งเป็นแม่งเป็นพวกไอ้ตีใหญ่แล้วกัน กูไม่อยู่ละเจอกัน นี่แหละฮะเอ่อเล่นคนเดียวมันก็ลำบากแบบนี้แหละไม่ต้องระวังทั้งหน้าหลัง แถมไม่มีคนช่วยเป็นหูเป็นตาเลยว่าแม่งอยู่ไหนกันบ้าง มันเล่นยากอ่ะจริงแต่สำหรับพวก pro player นี่แม่ง สัตว์ ยิงอะไร เฮ้ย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 ตีใหม่มาว่ะเฮ้ยเอาว่ะ ตีเก่าไปตีใหม่มาฮะส่วนผมก็รอเสนอหน้ารอสอไส้เกือก ต้องแจมแล้วปะ ตีไหนแพ้ตีไหนชนะไม่รู้เลยตอนนี้ ไม่รู้เลยว่าตีเก่าที่เอาชนะตีใหม่มันจะยังชนะตีใหม่อีกตีหรือเปล่า ส่วนผมก็ได้แค่นั่งโง่อยู่ตรงนี้แหละสู้อะไรใครเขาไม่ค่อยได้ <laughs> เฮ้ยนั่นไงเหยื่อของเรามาแล้ว เด่นสง่าตรานตา รอแค่มันนิ่งเท่านั้นแหละ ปิ้งปอง โดนเต็มเต็ม สูงไปเฮ้ย แม่งมีพวกว่ะ แม่งมีตัว cover ด้วย เอาดิเห็นกูปะล่ะ โอ้ยเฮียยิงไม่ได้ว่ะไอ้ scope แตกแบบนี้มันทำผมเสียเสียสมาธิชิบหายเลยอะ ดูทรงแล้วเราคงเข้าไปใกล้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วฮะ เพราะถึงต้นไม้มันเยอะแต่แม่งก็โดนล่อได้ง่ายๆอยู่ดีอะถอยก่อนดีกว่า เราสู้เท่าที่ทำได้แล้วกันนะ หนีบ้างก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไร ซัดกันอีกแล้ว เยอะจริงๆเลยตรงเนี้ย หุยหุยหุยขอเป็นสามชาก็มาคนไทยแน่นอน เอาจริงนะถ้าอยากได้ชุดเต็มหรืออยากแบบได้ของดีๆอ่ะอันนี้ตรงที่ผมเล่นนี่คือโหมดเอ่อตรงขอบเขาเรียกว่าขอบเหลืองไอ้ตรงที่พวกมันยิงกันนะคือขอบแดงถ้าอยากได้ของดีๆเราต้องเอาตัวเราอ่ะเข้าไปอยู่ในขอบแดงเลยมันคือแบบเข้าไปยิงกับเขาเลยอ่ะจะมีโอกาสที่ตายเยอะแต่ก็เขาก็เสี่ยงตายเหมือนกันเราก็เสี่ยงอันนี้ผมเล่นแบบ play safe แบบมากเกินไปจริงๆอ่ะ แต่ก็ยังว่าเลยกูกลัวกูเพิ่งได้จับ เอส วี เก้าแปดเองอ่ะขอใช้กล่องสักหน่อยเถอะ และผมก็ได้ทำในสิ่งที่และทุกคนสมควรที่จะทำก็คือ drop อุปกรณ์ของมีค่าทั้งหมดไว้ที่พื้นแล้วก็จดจำตำแหน่งนี้ไว้เอาไปแค่ปืนพกไปเซอร์ราวพอหลายคนเรียกวิธีนี้ว่าการเอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นแต่สำหรับผมเขาเรียกว่าการลงทุนน้อยแต่ได้ประสิทธิภาพสูง โอ้ยเสียงแมงวันเยอะจังวะศพอยู่ไหนวะเนี่ย หาทิศก็ยาก ไม่น่าอยู่กันแล้วมั้ง เจอแล้วหนึ่งศพ เอาอุ้ย เกาะยังไม่พังขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยกระสุนบานยาเพียบ วี เอส เอส สไนแจ๊สไนแจ๊ ก็บอกละสามพันเลยนะในวอซีอ่ะทำไปเล่นไป มีกูขาเชี่ยอยากได้วะแต่แบบเอาแต่ของจำเป็นมาก่อนแล้วกัน ขอบูทหน่อยนะไอ้หนู ไปจะมีอีกหลายศพเลย ไอ้ตัวนี้ก็เฮียนแตร่ไปละไม่เหลือเลย เดี๋ยวจะลองแต่มันยิงกันเยอะหลายที่อยู่ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปหาแถวๆจุดที่ผมยิงกับมันล่าสุดเพราะว่าแถวนั้นเห็นมันโยนกระเป๋าโยนอะไรอยู่อาจจะพอมีของบ้าง โอ้นี่คงจะเป็นศพไอเควันคนดัง ยอดนักโซโล่แห่งเซิร์ฟกู <laughs> โชคดีนะเพื่อนบอกว่านายจะชอบแมงวันที่ขึ้นมาตอมศพนายนะ และผมก็วิ่งวนอยู่ในป่าที่เห็นมันล่าสุดอยู่สักพักก็ไม่เจอกระเป๋าฮะสงสัยตาผมอาจจะไม่ค่อยดีต้องตัดแว่นมาใส่แล้วล่ะแหมรอทางไอ้สปอนเซอร์ ขออนุญาตเลยขอโต้ยเนื้อก่อนเลยไม่ไหวอาหารแดงละ ปล่อยให้มันกระพริบเป็นไฟ อาร์ จี บี สักพักมันจะจาก อาร์ จี บี ในเนื้ออาหารจะไปอยู่ในโลงศพกูแทนอะ <laughs> ไฟมิบมับมิบมับเชียว สภาพผมตอนนี้แม่งเหมือนตัวละครในเกมเอ่อ The Forever Winter เลยอะเป็นพวกแบบตัวบอทตัว scav วิ่งไล่เก็บของที่สองแก๊งใหญ่ยิงกันไว้อะ และแถมกูไม่ตายด้วยนะประเด็นไอ้เหี้ย กูว่าเก่งใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยบางที แม่งคนอะไรชมตัวเองก็เป็น เออแต่เวลากลับไปเอาของแล้วก็หนีกันได้กันแล้วดีกว่าก่อนที่จะมีตี้ใหม่มาเพิ่ม สนุกใช้ได้นะวันนี้ได้ลุ้นได้แบบเอาใช้ skill ตัวรอดที่มีอะแบบมันก็เจ๋งดีอะแต่ว่าไม่ค่อยได้ยิงใครเลย เออไม่ค่อยได้ปิดชีพใครเลย ไม่รู้ว่าคนดูจะสนุกไหมนะแต่ว่าผมเล่นเองผมสนุกมากเลยอะแม้ว่าผมจะผิดหวังเล็กๆน้อยๆกับการที่ผมไม่ค่อยได้ยิงใครอะ แต่ก็อย่างว่าแหละเล่นโซโล่เราทำดีที่สุดได้แค่นี้ก็เขาน่าจะพัฒนาตัวเองกันไปแล้วกัน อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆก็จำไว้ว่าควรหาเกาะดีๆมาใส่ก่อนจะเข้าขึ้นมาโซนบนนะนะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดใน episode ที่ห้าหวังว่าทุกคนจะสนุกและถูกใจกันนะ เดี๋ยวใน episode หน้าผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับตี้ใหม่ที่ผมได้เข้าไปเล่นด้วยนะฮะมาคอยติดตามกันดีกว่าว่า part หน้าผมจะไปเจอกับอะไรยังไงก็ขอบคุณมากที่รับดูมาจนจบรับฟังดีและตีสวัสดิ์แล้วดูทั้งผมฟักเยวิฟักเฮ้ย
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.